ก็สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาย้ำอีกทีอีกรอบนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาท แบบที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ที่มีราคาแพงขายได้จริงนะครับ ผมเคยทำคลิปไปหลายรอบพอสมควรแล้วก็เคยประกาศรับซื้อด้วยนะครับ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจนะครับ อาจจะดูคลิปไม่ละเอียดพอนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาย้ำอีกทีนะครับ เหรียญมีราคาต้องย้ำบ่อยหน่อยนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังข้อมูลนั้น ก็ขอฝากหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปทางช่องของเราเป็นครั้งแรก ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าหลายๆคลิปก็ให้ความรู้อย่างเดียว หลายๆคลิปก็ประกาศรับซื้อนะครับ จะได้หามาขายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้วยนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ID Line แล้วก็ QR Code Line นะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เหรียญ10 บาทรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ถ้าเป็นแบบปกติทั่วไปยังไม่มีราคานะครับ ถ้าว่าเป็นเหรียญแบบปกตินะครับ เหรียญแบบปกตินั้นก็ดังภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมณตอนนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงินแล้วก็ไส้ในเป็นสีทองนะครับ ถ้าแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ทางช่องของเราก็ยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตนั้นมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญที่หาง่ายยังไม่นิยมยังไม่มีราคาขายไม่ได้นะครับ แต่แบบที่มีราคานะครับ ผมก็ไม่มีเหรียญจริงนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครมีผมก็อยากได้อยู่นะครับ ชมภาพครับเป็นแบบไหนเห็นไหมครับ ก็จะมีลักษณะเป็นโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญนะครับ และก็จะไม่มีรอยต่อด้วยนะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้ชมทีหลังก็ได้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถึงจะมีราคานะครับ หากใครมีถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ 10,000 บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ อาจจะ 1,000 2,000 3,000 ก็แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญนะครับ หากใครมีก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาแบบฟรีๆสอบถามได้นะครับ ก็ถ้าถูกใจตกลงราคากันได้มีการซื้อขายแน่นอนนะครับ แต่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นสีเงินล้วนทั้งเหรียญแล้วก็จะไม่มีรอยต่อด้วยนะครับ ก็มีราคานะครับแบบนี้นะครับ ให้สังเกตหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตไม่ดีอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาท รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 ได้นะครับ แต่ดูที่ตัวเลขบอกชนิดราคาบนหน้าเหรียญนะครับ จะเป็น 10 บาทนะครับ ดังภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมณตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ หากใครมีทางช่องของเราก็เปิดรับซื้ออยู่นะครับณตอนนี้นะครับ แต่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญและก็จะไม่มีรอยต่อนะครับ